นะให้เป็นหมอผ่าตัดกิเลสเนาะ อาจารย์นี่เป็นหมอผ่าตัดกิเลส เป็นหมอ ผ่าตัดร้อนเย็นไม่สมดุล เป็นหมอผ่าตัดกิเลสเป็นหมอผ่าตัดร้อนเย็นไม่สมดุลนะ เป็นหมออันนี้แต่สอนให้คนเป็นหมอด้วยนะ สอนให้คนเป็นหมอ นะ วันก่อนนี่ก็มีนะพี่น้องเรามาเล่าให้ฟังก็โทรมาหารือนะโทรมาหารือแพทย์วิถีธรรมเรา นะท่านก็ได้ข้อมูลเพิ่มท่านก็ว่างั้นนะ ท่านก็เคารพดีนะท่านก็รู้นะท่านก็ใช้ตัวเขาตัวของท่านท่านก็ใช้คำว่าหมอท่านเรียกพวกเราท่านก็เรียกว่าหมอเหมือนกันนะ แล้วคุณหมอชื่ออะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ย ต่างคนต่างเรียกกันว่าหมอเหมือนกัน ท่านก็เรียกตัวท่านว่าหมอท่านก็เรียกเราว่าหมอก็จริงๆนะท่านเป็นหมอแผนปัจจุบันเราเป็นหมอวิถีธรรม เอาจบปริญญาตรี จบปัญญาตรีนะใช่ไหมปัญญาตรี หลักสูตรจิตอาสา วิถีธรรมสาขา แพทย์วิถีธรรมใช่ไหมใครจบปัญญาตรีไปนะ เป็นหมอวิถีธรรมนั่นน่ะจิตอาสาวิถีธรรมสาขาการแพทย์วิถีธรรม ของสถาบันวิชาราม ก็แปลว่าอะไรเรียนจบหลักสูตรอาจารย์จะบอกให้นะคุณเรียนจบหลักสูตร7ปีนะของเราเรียนกัน7ปีขึ้นไปนะ หลักสูตรจิตอาสาวิถีธรรมสาขาการแพทย์วิถีธรรมเนี่ยแปลว่าต้องเรียนอะไรคุณต้องเรียน2คุณต้องเรียนการแพทย์วิถีธรรมด้วยใช่ไหมแล้วคุณก็ต้องเรียนการเป็นจิตอาสาด้วยใช่ไหม คุณต้องจบ2อันนะก่อนจะจบนี่คุณต้องจบ2อันแต่ว่าต้องมีความรู้ในการเสียสละ แบบพุทธะ คุณจะเสียสละแบบพุทธะได้ยังไง และคุณก็ต้องมีความรู้เรื่องการแพทย์วิถีธรรมต้องได้2อันนะต้องมีความรู้เรื่องการแพทย์วิถีธรรมที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหม ให้เป็นหมอดูแลตัวเองได้ แล้วก็ต้องเป็นคนมีน้ำใจด้วยใช่ไหม ต้องจบสาขาที่จะต้องมีน้ำใจด้วยเพราะฉะนั้นการแพทย์สาขานี้คุณต้องมีน้ำใจด้วย ต้องเป็นจิตอาสาต้องรู้จักเสียสละ ไม่ใช่จบแพทย์มาแล้วมีแต่จะกอบโกยอย่างเดียวใช่ไหม จบแพทย์มาแล้วก็กอบโกยเงินทองอย่างเดียวไม่รู้จักเสียสละเลยนี่ใช้ไม่ได้ อาจารย์ก็เห็นว่าใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นของเราต้องมีทั้ง โอ้โหจบวิชาแพทย์วิถีธรรมเนี่ยจะต้องทั้งมีความรู้เรื่องแพทย์วิถีธรรม ยา9เม็ด เรียนรู้เรื่องยา9เม็ด ยา9เม็ดมีอะไรต้องผ่าตัดกิเลสได้ด้วยใช่ไหมผ่าตัดร้อนเย็นไม่สมดุลได้ด้วยผ่าตัดกิเลสได้ด้วย ต้องทำได้ด้วย ช่วยเหลือตัวเองได้เป็นเบื้องต้นแล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น และในขณะเดียวกันเป็นไงก็ต้องเป็นจิตอาสา ของเรามีน้ำใจด้วยเพราะฉะนั้น หลักสูตร นะ จิตอาสาวิถีธรรมสาขาแพทย์วิถีธรรมของเราเพราะฉะนั้นต้องเรียนจบทั้งการแพทย์วิถีธรรมด้วยการเสียสละด้วย ต้องได้ทั้งสอง นะของเราก็เป็นหมอนะเป็นหมอวิถีธรรม ของเราเป็นหมอวิถีธรรม นะส่วนท่านอื่นๆไปเรียนการแพทย์แผนอื่นๆท่านก็เป็นหมอแผนอื่นๆไงเป็นหมอแผนปัจจุบันเป็นหมอแผนไทยเป็นหมอทางเลือกแผนไหนแผนไหนก็ว่าไปท่านก็เป็นหมอแผนนั้นแผนนั้นไป แต่ของเราเนี่ยเป็นหมอวิถีธรรม นะเป็นแพทย์วิถีธรรมเป็นหมอวิถีธรรม ของเราก็เป็นหมอวิถีธรรมของเรา นะ ตามหลักสูตรที่เราได้เรียนนะตามหลักสูตรที่เราได้เรียน หมอวิถีธรรมนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกกันนะรอดไม่รอดรอดไม่รอด <laughs> ใช่ไหมป่วยอันนี้มาแล้วรักษาตัวเองยังไม่ใช่คนอื่นรักษาเราเรารักษาตัวเองเลยรักษาได้ก็รอดรักษาไม่ได้ก็จอด <laughs> นะต้องเรียนทั้งผ่าตัดร้อนเย็นไม่สมดุลต้องเรียนทั้งผ่าตัดกิเลสเนาะในชีวิตตัวเอง นะผ่าตัดความไม่ดีออกโอ้ผ่าตัดกิเลส ความทุกข์ความไม่ดีออกอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องเรียน นะแล้วก็เรียนบำเพ็ญความดีเรียนเสียสละ <coughs> เนี่ยหลักสูตรของเรา ก็เป็นสถาบันวิชารามเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่นะสกอ.รองรับนะสกอ.รองรับว่าทำได้ นะเป็นสกอ.รองรับมีหลักฐานสกอ.รองรับนะสถาบันวิชารามเรา มีทั้งการเรียนระดับ อุดมศึกษามีทั้งระดับ พื้นฐาน นะศูนย์การเรียนสถาบันวิชารามเป็นระดับพื้นฐาน อันนี้กระทรวงศึกษาธิการก็รองรับ นะส่วน ระดับอุดมศึกษานี่ก็เนี่ยสกอ.ก็รองรับนะสกอ.ก็รองรับนะของเรามีหลักฐานทั้งคู่เลยสองอัน เรียนของเราไปเลยก็เป็นหมอวิถีธรรมนี่แหละคนเรานะจิตอาสา วิถีธรรมจะชอบสาขาไหนนะเลือกได้หลายสาขา นะสาขาแพทย์วิถีธรรมสาขากสิกรรมสาขาอะไรอะไรสาขาช่างสาขาอะไรมีครบหมดแหละของเรา นะเรียนปัญญาตรีโทเอกนะปัญญาตรีโทเอกเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคุณหมอแผนปัจจุบันท่านก็ คุณหมอแผนปัจจุบันบางท่านก็ นะ ท่านก็ ยอมรับแล้วก็ นะ มาเรียนรู้ท่านก็มาเรียนรู้เพื่อที่จะไปดูแลตัวเอง คุณหมอท่านนี้ท่านก็อยู่ที่โรงพยาบาลดังแห่งหนึ่ง นะแล้วท่านก็ป่วยนะป่วยเป็นเบาหวานเบาหวานขึ้นตา นะแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนหลายโรคนะ แต่ก็ท่านก็ใช้ การแพทย์แผนปัจจุบันอย่างเดียวนี่ ก็รักษาไม่ได้นะคืออาการก็แย่ลงแย่ลง นะท่านก็เลยตามหาว่าน่าจะมีการแพทย์แผนใดที่ช่วยท่านได้อีก นะให้ท่านได้เรียนรู้ได้ฝึกฝนนะท่าน ก็ประสานมานะท่านก็ประสานมาขอคำปรึกษา แต่ก็ดีเนาะ นี่ก็ได้ช่วยเหลือแพทย์ด้วยนะก็ดี แพทย์บางท่านนี่ก็เป็นไตวายนะ เป็นไตเสื่อมแล้วก็มาใช้การแพทย์วิถีธรรมนะแล้วก็หายจากไตเสื่อมก็มี แพทย์หลายท่านเป็นโรคนั้นโรคนี้เหมือนกันนะแพทย์แผนปัจจุบันเป็นโรคนั้นโรคนี้เสร็จแล้วการแพทย์แผนปัจจุบันก็ยังรักษาให้หายขาดไม่ได้ท่านก็มาใช้ นะการแพทย์วิถีธรรมนี่ไปเสริมเติมเต็มกันแล้วก็หายหรือทุเลาจากโรคก็เยอะนะ บางท่านเป็นไทรอยด์เป็นพิษรักษาไม่หายแพทย์แผนปัจจุบันนี่แหละท่านเป็นไทรอยด์เป็นพิษ รักษาไม่หายตา ปูดออกมาเลยตาดูนออกมาเลยนะ ก็มาปรึกษาแพทย์วิถีธรรม เป็นแพทย์พุทธศาสตร์ ปรากฏว่าหายนะ มาปรึกษาอาจารย์นี่แหละอาจารย์ก็บอกนะว่าจะต้องทำยังไงยังไงไปรักษาตัวเองหายนะ ไม่ต้องกลืนแร่ไม่ต้องผ่าตัด นะ จริงๆกลืนแร่มาแล้วรู้สึกกลืนแร่มาแล้วแล้วรอตัดไทรอยด์กลืนแร่มาแล้วไม่หาย ได้จำไม่ได้นะว่ารอกลืนแร่หรือเปล่ากินยาแต่เอายาเอาไม่อยู่ รู้สึกจะกลืนแร่ไปแล้วจำไม่ได้นะจำไม่ได้แล้วคุณหมอท่านนี้จะนานแล้วแต่ในวิทยานิพนธ์มีอยู่ นะในวิทยานิพนธ์ของอาจารย์มีในดุษฎีนิพนธ์ปริญญาเอกมีเรื่องราวของท่านอยู่ จำไม่ได้แล้วนะว่าอาจารย์ขออภัยจำไม่ได้ว่าท่านกลืนแร่หรือยังแต่กินยาแต่กินแน่แต่เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่เสร็จแล้วก็แย่ลง รู้สึกจะรอผ่าตัดด้วย นะเสร็จแล้วก็นี่แหละมาใช้การแพทย์วิถีธรรมแล้วท่านก็หาย คือคนไข้เยอะอาจารย์เลย จำหมดไม่ได้นะมีคุณหมอแผนปัจจุบันเนี่ย เกิดมาชาตินี้อาจารย์ก็ได้ช่วยเหลือคุณหมอแผนปัจจุบันหลายท่านเหมือนกันนะ ได้ช่วยเหลือคุณหมอแผนปัจจุบันหลายท่านเหมือนกัน ช่วยเหลือด้วยแพทย์วิถีธรรม หลายท่านเหมือนกัน ท่านหนึ่งก็โอ้โหท่านเป็นไวรัสตับอักเสบเกือบจะเสียชีวิตแล้ว รักษาแผนปัจจุบันไม่ดีขึ้น นะก็มาใช้แพทย์วิถีธรรมหายทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ นะเป็นศัลยแพทย์ด้วยท่านนี้ นะ แต่ก่อนก็เป็นอาจารย์ของอาจารย์นี่แหละ <laughs> นะท่านก็เป็นนะคุณหมอแผนปัจจุบันที่สอนอาจารย์นี่แหละนะ สอนอาจารย์ตอนไปเรียนตอนนั้นไปเรียนการพยาบาลนะ ก็ท่านก็สอนอาจารย์นี่แหละเป็นอาจารย์หมอของอาจารย์นี่แหละนะ แล้วอาจารย์ก็มาเรียนแพทย์วิถีธรรมทีนี้ท่านไม่สบายขึ้นมานะเป็นไวรัสตับอักเสบซีระยะสุดท้ายด้วยนะจะเสียชีวิตแล้ว นะก็เราก็ได้ใช้แพทย์วิถีธรรมไปช่วย นะ ก็ประแขกนี่แหละกับใครๆไปช่วย จริงๆท่านก็เปิดเผยตัวเองนะอาจารย์หมอชัยพรกันกานะท่านอดีตผู้ อำนวยการ อดีตผู้อำนวยการสถาบันมะเร็ง นะลพบุรีนะท่านก็เปิดเผยตัวเองเลยว่าท่านก็รอดตายเพราะแพทย์วิถีธรรมท่านว่างั้นนะเกือบจะเสียชีวิตแล้ว ก็รอดชีวิตมาได้เพราะการแพทย์วิถีธรรมแล้วก็เปิดเผยตัวเอง นะป้าแขกกับอนงกับแม่บ้านชื่ออะไรนะชื่ออะไรครับฮะ แหม่มเนาะอนงอาแหม่มไปช่วยกันกับอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งไปช่วยไม่รู้ท่านไหน อีกท่านหนึ่ง หนุ่ย <laughs> หนุ่ยเจ้าสัวทั้งนั้นเลยนะเจ้าของร้านเพชรนะเจ้าของร้านเพชรไปช่วยสี่ท่านไปช่วยนะเอาโอ้4 คูณ 100ไปช่วยรอดเลยชุบชีวิตขึ้นมารอดนะแล้วท่านก็ปฏิบัติต่อเนื่องก็รอด แล้วท่านก็เอาการแพทย์วิถีธรรมไปช่วยผู้ป่วยต่อได้อีกเยอะนะ อาจารย์หมอชัยพรก็ท่านก็ได้ไปช่วยคนอื่นต่ออีกเยอะเลยนะในคลินิกของท่านท่านก็ประยุกต์ใช้การแพทย์วิถีธรรมไปด้วยนะแนะนำเรื่องน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นอะไรต่างๆนะ เรื่องอาหารท่านทำโบชัวแจกเลยนะทำโบชัวนะการแพทย์วิถีธรรมเนี่ยแจกนะให้กับผู้ที่มารักษาที่คลินิกนะทำโบชัวให้เลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละการแพทย์ก็มีหลายแผนในโลกนะการแพทย์ก็มีหลายแผน การแพทย์วิถีธรรมเราก็เป็นการแพทย์แผนหนึ่ง ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้บรรจุการแพทย์วิถีธรรมนี่เป็นหลักสูตรหนึ่งใน การแพทย์ทางเลือกนะแล้วก็ได้เป็น บริการหนึ่งในมาตรฐานบริการสาธารณสุขนะ ในมาตรฐานบริการสาธารณสุข นะก็บรรจุเป็นมาตรฐานบริการหนึ่งในมาตรฐานบริการในกระทรวงสาธารณสุขเลยเป็นการแพทย์ทางเลือกวิถีธรรม นะก็เป็นการแพทย์อีกแนวหนึ่ง นะท่านก็ขึ้นทะเบียนอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางกระทรวงสาธารณสุข นะทางกองการแพทย์ทางเลือกก็ขึ้นทะเบียนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ทางเลือกวิถีธรรม เพื่อการพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้เป็นต้นนะของเราก็เป็นการแพทย์อีกสาขาหนึ่ง เหมือนกับ สาขาแพทย์ทางเลือกอื่นๆก็เป็นอีกสาขาหนึ่งสาขา แพทย์พื้นบ้านสาขาแพทย์ อะไรแพทย์แผนไทยก็เป็นอีกสาขาหนึ่งอย่างเงี้ย สาขาแพทย์แผนปัจจุบันก็เป็นอีกสาขาหนึ่ง การแพทย์ก็มีหลากหลายสาขา นะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็มีหมออนามัยนะหมออนามัยก็เอาหมอวิถีธรรมไปใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะคุณหมอวงก็เอาไปใช้เยอะ <laughs> คุณหมอวงหรือหลายๆที่นะเอาไปใช้รักษาโรคตัวเองบ้างช่วยเหลือผู้อื่นบ้างโอ้ยหายหรือทุเลาจากโรคภัยไข้เจ็บไม่น้อยเลยนะ จะว่าไปจริงๆนี่การแพทย์วิถีธรรมเราก็ได้เข้าไปช่วยเหลือชีวิตผู้คนไม่น้อยเหมือนกันนะในชาตินี้ ในยุคนี้ในชาตินี้ที่อาจารย์เอา คำสอน เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ที่สอนเรื่องการดูแลสุขภาพนะมาบูรณาการกับจุดดีของการแพทย์แต่ละแผนออกมาเป็นการแพทย์วิถีธรรมแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนนะ ก็เป็นการแพทย์อีกการแพทย์หนึ่ง นะ ขนาด หมอนี่หมอดูเขายังเรียกว่าหมอเลยนะหมอดูนะ หมอดินเขาก็เรียกหมอดินนะเขามีนะกระทรวงหมอดินนะกระทรวงอะไรนะกระทรวงเกษตรนะ ผู้เชี่ยวชาญด้านดินนี่ก็เรียกว่าหมอดินใช่ไหม ผู้เชี่ยวชาญด้านงูก็เรียกว่าหมองู ใช่ไหม นะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอะไรอะไรก็เรียกว่าหมออันนั้นนะ หมอดินหมองูหมอดูนะผู้เชี่ยวชาญด้านการดู อะไรนะดูดวงดูชะตาก็เรียกว่าหมองูเนาะ อะไรเงี้ยนะ เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็นะกระทรวงสาธารณสุขนี่มี3หมอเลยนะกระทรวงสาธารณสุขมี3หมอมีอสมนี่ท่านเรียกว่าหมออะไรนะหมอประจำบ้านนะอันนี้อสมนี่เป็นหมอประจำบ้านแล้วก็มี หมออนามัยนี่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนี่เป็นหมออะไรนะ หมอ เป็นหมออะไรนะ ท่านพูดอยู่3อันนะแต่ถ้าแพทย์แผนปัจจุบันนี่เป็นหมอครอบครัวรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม หมอครอบครัว นะ หมอประจำตัว มีหมอ วันก่อนนะอ่านนะ ก็นั่นนะทางกระทรวงสาธารณสุขท่าน ทาง ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่ท่านก็บอกกำหนดออกมาเป็นหมอ3แบบนะจำได้หมออสมเนี่ยนะอสมนี่เป็นหมอประจำบ้านนะ รู้สึก ใช่ประจำบ้านรู้สึกว่าหมออนามัยนี่หมอสาธารณสุขนี่จะเป็นหมอประจำตัวนี่แหละนะ รู้สึกหมอประจำตัว หมอใกล้บ้าน หมอใกล้บ้านนั่น นะหมอใกล้บ้านนะหมอสาธารณสุขนี่เป็นหมอใกล้บ้าน ส่วน หมอที่โรงพยาบาลนี่เป็นหมอใกล้ใจ นะหมอใกล้ตัวหมอใกล้บ้านหมอใกล้ใจนะ นั่นเธอกำหนด